หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพันเอกภาสกร ยสวุฒิ รองผู้อำนวยการตรวจประเมินผล การขยายผลการฝึกบรรเทาสาธารณภัย และคณะในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตาม ประเมินผลการขยายผลการฝึกบรรเทาสาธารณภัย แก่กำลังพลภายในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 ตำบลตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ขอขอบคุณฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 เรือเอกหญิงชิชยาคำสิงห์ สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานค่ะ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้